หวานๆ ว้าย
จะปะเห็ดผึ้งข้าว
โอ้ย จ้ะเนี่ย ชุดนี้ออกขาบ่ยาวเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ ขาสั้นๆ
อุ้ย ก่อเลยครับ
นี่จ้ะ โอ้ย จุ่มนี่ คือแล้วเนาะ คือในการ์ตูนอีหลีเห็ดเนี่ย นี่จ้ะ
ครับ เนาะ
เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วจ้ะ เริ่มเห็นหลายชนิดแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบเนาะ จ้า ครับผม วันนี้มาเลาะป่าครับ
มื้อนี้สิเข้าป่า
ป่าใหม่เนาะ จ้ะ แหมโซนหนึ่งครับ
จ้า
ครับผม
มาเลาะเบิ่งเห็ดแดงกอเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม เห็ดแดงกอ เห็ดทั่วไปครับ
จ้า มื้ออื่นเฮาก็จะสิกลับไปป่าเห็ดผึ้งเนาะ
ครับผม
จ้า
ไป วันนี้ไปลุ้นไปชมครับว่าจะหมานก่อ วันนี้ครับ พิกัดป่าแม่ออนเนอร์นะครับ โอ้ สาวแนท
ยังไงนี่บ่าวใส่
เฒ่าก็มีแล้วครับนี่ โอ้
เฮาบ่ได้มาเนาะจ้ะเนาะ
ครับ เอาไปป่าอื่นเนาะ
ยังดีที่มีจูบให้เฮาได้เก็บอยู่จ้ะ
มัน มัน ก่อแดงนี่เนาะ
จ้ะ
เห็ดตะไคร้ครับ ดอกเดียวครับ หมีหมูเนาะ โอ้ งามขนาดครับ
งามเนาะ
ครับ ผึ้งครับ สองดอกครับ สาวแนทตัดขาเนาะ
โอ้ย ห้อยไผตำ
ครับ ดอกงามขนาดครับ จี ครับ จีน้อยวันนี้ก่อนเนาะ ครับ ครับ ปะเห็ดผึ้งดอกงาม
เห็ดผึ้งขาขนเนาะ
ครับ กับปะเห็ดผึ้งข้าว
โอ้ย จะเนี่ย ครับ เอาย่างงาม
นี่คือหมูครับ
โอ้ หมูแล้ว
โอ้
ดอกน้อยคือกันนี่
ดอกกำลังงามจมุจิมิ
จ้ะ
ครับ
นี่ก็จะให้ ชุดนี้ออกขาบ่ยาวเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ ขาสั้น
ๆ แต่พื้นที่ป่ามันเนาะ
โอ้ย นี่ ขาปลาบนนั่นขายาวเนาะ
ครับ อุ้ย ก่อเลยครับ
นี่จ้ะ โอ้ย
ดอกนึง
ดอกงามก็มี ดอกบานก็มีนะจ๊ะ
ครับ
ค่อยๆ เปิด ค่อยๆ เปิด
ค่อยๆ เปิด เหมาะขนาด
นี่บ่หมาเห็ดผึ้งเขา ดีแต่เห็ดผึ้งนี่บานก็ยังแข็งอยู่นะจ๊ะ
ครับ
แมงตอมโซๆ
ครับ ออกหาไปแล้วเนาะ หาไปแล้วเนาะ นี่นะ
จ้ะ อันนี้ออกหาแล้วเนาะ
ครับ ครับ นี่ออกหาครับ
อันนี้ออกหา
สีงามๆ ครับ ดอกนึง เส้นดอก
ดอกน้อยๆ เพิ่น มื้ออื่นมาเมืองใหม่เนาะ เผื่อโผล่อีก
ดอกน้อยๆ ยังได้นะ
นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ ดอกเปื่อยก็มี เก็บถือเพิ่นอันเนี้ย
ครับ
อุ้ย นี่
โอ้โห
แซ่บเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งเนี่ย
ครับ
แต่ว่าปลาตอนนี้ขาอยาก ขาน้อยดอกใหญ่เนาะ นี่ อันนี้ก็ออกล่าจ้ะ
ได้แต่ใบเนาะ
ได้แต่ใบ
ได้อยู่ครับ
แก่แต่ว่าเพิ่นแกงได้ เพิ่นดอกเพิ่นแข็ง
แข็ง ดอกหนาเนาะ
จ้ะ
ทนทานต่อฝนหน่อย
<laughs> อันนี้จี้เห็ดผึ้ง เอ้ย จี้เห็ดขาว
ครับ
โอ้ย เห็ดผึ้งขาขนจ้ะนี่
ได้ขน
ดอกใหญ่ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
อีกดอกหนึง
โอ้ย ขาเพิ่นใหญ่แฮงเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ เห็ดผึ้งขาขนท่านี่
นี่เห็นกลุ่มครับ
อุ้ย อันนี้บ่ได้แล้วเนาะจ้ะ ครับ ได้ บัดเห็ดผึ้งขาขนใหญ่เนาะ
ครับ
เห็ดนี่ขาต่ำ แกงกรอบก๊อดๆ ตัวนี้ ดอกนี้ก็บ่ได้แล้ว
โอ้ย เสียดายเนาะ
โอ้ หมู่บ้านสาวแหน่บ่ใส่คือบ่มา ได้บ่ดอกนี่ บ่ได้ ก็กำลังออกหมู่บ้านนี่เด้อจ้ะเนี่ย มื้อที่สองเป็นเฒ่าแล้ว
โดนฝนเนาะ
จ้ะ
มันก็เน่าแล้ว
ข้างในแมงกินหมด สาวน้อยหมวกแดง จ้ะ
เริ่มจะปะทุกวันแล้วเนาะ จะปะทีละหน่อย
เริ่มปะแล้วเนาะ
เดี๋ยววันนี้ลุ้นครับ จะปะหลายก็
จ้ะ
ครับ นี่ครับ
เจออีกแล้วจ้ะ
อันนี้มาเห็ดผึ้งเหลืองๆ เนาะ
โอ้ย ถ้ามาป่าเพิ่นตัวว่าใช่ ครับ ถ้าเป็นป่ามันต้องมี
โอ้ย ดอกสภาพดีครับ มันเปื้อนใหม่ๆ เนาะ
จ้า
มันเน่าไปหลายดอก
โอ้ย เน่าไปบ่แม่นน้อย
หลายหมู่เหมือนกันเนาะ
จ้า
เอาไม่ได้มาทั้งนี้ถ้วยครับ
บ่ได้แล้วจ้ะ เก็บเอาดอกแข็งๆ หาของสิเนาะ
ครับ ดอกนี้ได้บ่
ดอกนี้บ่ได้แล้วจ้ะ
มันก็เน่าหมดเนาะ
ส่วนในบ่ใส่เก็บเห็ดนะ
ครับ ครับ
ดอกน่าฮักตะมุตะมิ นี่เด้อ นี่ก็มี นี่ก็มี
โอ้ย
โอ้ ใบตองหนาเกินเนาะจ้ะ กินนะเห็นบ่
กินท้อง
นี่ยังรู้สึกว่าออกบ่ทันหลายเด้อนี่จ้ะเนาะ ปกติถ้าเป็นหมู่บ่สิหลายแฮง นั่น ปิ่นท้องแล้ว
ไม่เคลียร์ใส่โดน ดอกครับ
นี่ก็ต้องแนมเห็นดอกมันเนาะ มันจัง
โอ้ย เอาหากัน
โอ้ย เอาหาขามันจ้ะ ดอกมันได้อยู่
ปิ่นท้อง ต้องเคลียร์มันเนาะ ไม่มันหนาครับ
จ้า
โดนเห็ดของ
สองดอก
สองดอก
นี่ จ้ะ ผึ้งเขาขาขนอันนี้
โอ้
งามงามเลยเนาะจ้ะเนาะ ครับ ได้บ่ได้ โอ้ บ่ได้แล้วจ้ะ นุ่มหมดแล้ว
โอ้
ดอกมันเป็นไงอะเนาะ
ครับ
ดอกน้อยเพิ่น
ขาขน ขาขนครับ เห็ดกู่ครับ ตะไคร้ครับ
เห็ดตะไคร้หนึ่งดอกจ้ะ
ดอกที่สองครับ โอ้ งาม
กลับลงมาสิพาไปป่าเห็ดตะไคร้เนาะ
ครับ
งามงาม โอ้ย ดอกนี้ซุ่นพุ่นละ ดอกน้อย
ครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งแล้ว เห็ดผึ้งได้ก่อน ได้อยู่เนาะ งาม งามเนาะ อ๋อ เห็ดขี้คร้านเกิดบ่
<laughs> นอนเกิด
เจอเห็ดผึ้งจีงามๆ ขาขน
ดอกกำลังงามนะจ๊ะ จ้ะ ดอกน้อยปานนี้ไผสิไปเห็นได้วะ โอ้ย ผึ้งเขา อันนี้คือออกดอกเดียวเนาะ เขาน้อย
งามครับ
ผึ้งเขาอีกชนิดหนึ่งจ้ะนี่ กำลังหันเนาะนี่เนาะ
ดอกที่สองครับ ผึ้งขาใหญ่เนาะ
จ้ะ
ดอกเดียวครับ
จ้ะ อีกดอก รุ่นแกงด่วน
เอาใส่ไปเก็บมา ดอกเดียว จีน้อยเนาะ
จีน้อยก็เอาละ บ่ใหญ่สักเตื้อ จอบนี่ จักมื้อละจ้ะนี่ บ่ใส่ก็ตอนนี้จอบอยู่นี่ สามมื้อละ
นี่ใหญ่ละ
นี่เฮาบ่เห็นเพิ่น เพิ่นใหญ่เนาะ
เออ มันหมดงามเนาะ
จ้า
ก่อแดงจีครับ
ลงมาเบิ่งเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ ครับ เอาเห็ดก่อแดงมาเบิ่งนี่ ออกอยู่ฮ่มเดียวเนี่ย
เจิมสองดอกครับ
โอ้ย จุ่มนี่
น่ารักจังเลย
นี่ก็หมวกกันน็อก คือแล้วเนาะ คือในการ์ตูนอีหลีเห็ดเนี่ย นี่จ้ะ
ครับ เหมาะ
กลมๆ จ้ะเด้
ครับ ตะไคร้ก็บอกดอกกำลังบานงามครับ ครับ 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 บานกำลังงามครับ จีนะครับ แมงก็กัด ปวกครับ ดอกเดียวเนาะ
เจอเห็ดผึ้งอันขาต่ำจ้ะนี่ เห็ดผึ้งขมิ้นเนาะ เขาเอิ้นเหลืองขมิ้น แล้วแต่หลายชื่อจ้ะ เว้ย นี่เฒ่า <laughs> ลากออก
ครับ ดอกนึงครับ
นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ยังได้กินฮอดปีที่แล้วเนาะ เก็บเป็นหมู่ๆ จ้ะนี่
เห็ดผึ้งไข่ก็มาแล้วครับ
จ้ะ อุ้ย แกงหวานๆ เนาะ
ครับ
ดอกตะปุดีจ้ะนี่ แมงกินละ ดอกน้อยก็ได้ โอ้ย โอ้โห บ่าวใส่เสื้ออีกแล้ว
โอ้ อันนี้ซ้ำ
โอ้ย เป็นกอเลย
กอใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ ผ่อไกลๆ นึกว่าเห็ดระโงก
โอ้ย
โอ้
ขาวโจ๊ะโป๊ะ เพิ่นว่า โอ้ย งามค่ะ
สมบูรณ์แบบครับนี่ โอ้ เอาเลยเนาะ เอาไว้ครับ
แกงหวานๆ ด้วย นี่จ้ะ
ยอดเลยครับ
ดอกใหญ่ค่ะ
ขอนสีดอกกันเลย
ขาเป็นปานตุ๊กตาเนาะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วจ้ะ เริ่มเห็นหลายชนิดแล้ว
ครับ
เต็มตาแล้วเนาะ สามารถเคลียร์ถือก็จ้ะ พอเอาก็บ่ได้เนาะ เดี๋ยวมันก็เน่าถิ่ม แต่มันบ่ใหญ่จะเห็นแล้ว
ผลงานของเราครับวันนี้
จ้า
หมานอยู่เนาะ
โอ้ย มื้อนี้เข้าถืกหม่องเนาะ
ครับผม
ไปพ้อเห็ดผึ้งเขาออกเป็นกลุ่มจ้ะ
ครับ
ก็เลยหมาน
เสียดายเนาะ เน่าไปจะหลายครับ
เฮาเมาไปข้างบนนะจ๊ะอีกโซนหนึ่งออกอยู่เนาะ
ครับผม ออกเป็นบางตี้บางโซนครับ
จ้ะ ตอนนี้ยังออกเป็นบางโซนอยู่เนาะ ครับ ไปอีกหม่องที่เคยเก็บปีที่แล้วบ่มีจ้ะ
ยังบ่ออกเตื้อครับ
อันนี้หมานไปพ้อป่าใหม่เลยเนาะ
ครับผม ครับครับ
จ้ะ
ไปชมกันใกล้ๆ ครับ เห็ดขาวๆ นะ เห็ดผึ้ง ผึ้งไข่ ผึ้ง
เนี่ย เห็ดผึ้งนี่ก็มาแล้วเนาะ ครับ มื้อนี้เนาะ
ผึ้งไข่ดอกอ้วนๆ งามๆ ครับ
จ้ะ
เห็ดตะไคร้ก็ได้อยู่ครับ เห็ดกอแดงก็ได้อยู่ครับ
จ้ะ
เห็ดผึ้งเนาะ
จ้ะ เห็นหลายชนิด ครับ ขึ้นมาหลายแล้วเนาะ
เห็ดผึ้งเข้า เห็ดผึ้งขาฝนครับ ครับผม ครับ วันนี้ก็หมาน
<laughs>
หมานอยู่ครับ ครับผม วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มืดมาอีกแล้ว
มืดฝนมาแล้วครับ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กมาแล้วครับเนาะ
ไปกลับบ้านก่อนฝนตกอีกแล้ว